โอเค 30 นาทีแล้วแหละ แล้วก็ใส่ แห้งแล้วค่ะ แห้งแล้ว เกือบ 30 นาที 40 นาทีเลยค่ะ สวัสดีค่ะ မႂ်ႇသုင်ค่ะ วันนี้ก็เราก็มาแกงเครื่องใน ล้างเรียบร้อย แล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ หน่อยค่ะ เครื่องในเนื้อค่ะ เครื่องในวัว เนี่ย แล้วก็มีแต่ขิง หอมแดง แล้วก็ตะไคร้ กระเทียมทุบไว้ เดี๋ยวจะไปตำต่อ แล้วก็อะไรนะ ใบมะกรูดค่ะ นิดนึงค่ะ ก็ไปตำหอมแดง แล้วก็กระเทียม แล้วก็ขิง ไปกันค่ะ โอเค แล้วก็ใส่ขิงไปก่อน แล้วก็กระเทียม ไปใส่เข้าไป กระเทียมทุบไว้ เวลาตำจะได้ง่ายหน่อย จะได้ไม่กระเด็นออกมา <laughs> ตำเลย ปั๊บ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  หอมหอม ใส่ขิง มันเครื่องในจะไม่เหม็นคาวค่ะ จะหอมอร่อย ขิงกระเทียมประมาณนี้แหละค่ะ ยังไม่หยาบมาก แล้วก็ใส่หอมแดงลงไปเลย ตำต่อ ตำให้มันละเอียดเลยค่ะ ถ้ามีเครื่องปั่นก็ดีเนาะ เครื่องปั่นบูด เอ๊ะ แป๊บเดียว เครื่องปั่นมีอยู่แต่มันใหญ่มาก อันนี้แค่นิดเดียว ขี้เกียจล้าง ปัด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  แล้วก็ใส่เครื่องในลงไปก่อนค่ะ ลงไปค่ะ แล้วเราก็มาปรุงรสไปทีเดียวเลยค่ะ ไม่ต้องละเอียดมากก็ได้เนาะ ประมาณนี้แหละ กระเทียม หอม ขิง ไม่เหม็นคาวเลยค่ะ ปัด โอเค แล้วก็มาปรุงเลย ขมิ้นนิดนึงค่ะ ไป แล้วก็พริกป่นค่ะ แล้วก็ใส่ผงมัสลา นี่ อันนี้ผงมัสลาหอมมากเลย ถ้าใส่นี่เข้าไป ไม่เหม็นคาวด้วย ต้องใส่ประมาณนี้ โอเค พอแล้ว แล้วก็มาใส่น้ำมันอีกนิดนึงค่ะ ต้องใส่อีกนะคะ ใส่ ว้าว ประมาณนี้เลยค่ะ ประมาณสักช้อนกินข้าวค่ะ ก็ใส่น้ำปลาต่อ ใส่น้ำปลา ปื๊ด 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 พอค่ะ เดี๋ยวปรุงใหม่ ถ้าไม่ขาดอะไรเดี๋ยวค่อยปรุงใหม่ค่ะ ผงปรุงรสนิดนึงค่ะพี่น้อง หน่อยๆ หน่อยๆ ไม่ต้องเยอะค่ะ โอเคค่ะ เราปรุงเรียบร้อย เราก็มาขยำ หมักไว้สักหลายนาที 10 นาทีก็พอค่ะ นี่หมักไว้ในหม้อเลยนี่ ถ้าเวลาแกงก็แกงหม้อนี่เลย ถุงมือไม่มี เอาพลาสติกเอา โอเค โอเคค่ะ เราก็หมักเรียบร้อย หมักเรียบร้อย แล้วก็ใส่ตะไคร้ไปข้างบน ตะไคร้ไปเลย หอมๆ เดี๋ยวค่อยใส่ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็ไปตั้งไฟเบาๆ กันเลยค่ะ โอเค แล้วก็เปิดไฟ แล้วก็ตั้งไว้เบาๆ นะคะ ไฟเบาๆ แล้วก็ปิดฝาไว้ มาค่ะ 5 นาทีผ่านไป ว้าว 5 นาที 5 นาที แล้วก็มาคนเลยค่ะ หอมเลยค่ะ โอเค เราก็มาตั้งอีกสัก 5 นาทีก็ได้ค่ะ เพราะว่าให้น้ำมันแห้งหน่อย แล้วค่อยมาเติมน้ำค่ะ อันนี้น้ำจากเวลาเราล้างเครื่องในนี่ค่ะ ก็เลยให้น้ำนี้แห้งก่อน แล้วค่อยเติมน้ำนะคะ ให้มันแห้งๆ ก่อน ก็มาปิดไว้อีก 5 นาที ปิดฝา โอเค ไม่ใช่ 20 นาทีแล้ว อุ้ย 30 นาทีแล้วแหละ แล้วก็ใส่ แห้งแล้วค่ะ แห้งแล้ว เกือบ 30 นาที 40 นาทีเลยค่ะ ใส่น้ำไปแล้วก็แกงสักสองรอบค่ะเนี่ย มันจะได้ดิ้ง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  โอ้ย โอ้ย น่าทานมาก เมื่อกี้ใส่นี้เข้าไปค่ะ ตัดความเลี่ยน อันนี้ อุ้ย ไม่โฟกัส มันน่าจะไม่มีประเทศไทยเนาะ ถ้าไม่มีอันนี้ก็ใส่อะไรนะ มะม่วงก็ได้ค่ะ มะม่วงแห้ง มะม่วงก็ได้ค่ะ มะม่วง อู้ นี่ ใส่นี่ไปสามอัน มันจะเปรี้ยวค่ะ ใส่ไปนิดนึง มันจะเปรี้ยวนิดนึงค่ะ อมเปรี้ยวนิดนึง ไม่ใส่เยอะค่ะ แต่วิธีทำแต่ละท่านแต่ละบ้านอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ ความชอบแต่ละท่าน บางท่านเขาก็ไม่ใส่หรอก แต่โมเองชอบ ก็ใส่ใบกดลงไปเลย ใส่นิดเดียว เอาแค่กลิ่นก็พอ สุกเรียบร้อย ตักข้าวมากินข้าวกันเลย ว้า หอม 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 ตั้งนานๆ หน่อย เด้งๆ โอ้โห สุกเรียบร้อยค่ะ หอม หอม ชิมดู โอเค โอเคค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้หน่อยนะคะ พี่ๆ เพื่อนๆ ทุกท่านคะ แล้วขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามด้วยค่ะ ชิมแล้วก็อร่อยมาก โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။